มีการคาดการณ์กันว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้เนี่ยจะเป็นการออกโปรลดแลกแจกแถมครั้งที่ใหญ่ที่สุดของการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ และหลังจากนี้เนี่ยทาง Shopee แล้วก็ Lazada เนี่ยจะผ่อนโปรลงนะครับ ไม่ได้ออกโปรมาแรงเหมือนแต่ก่อนแล้ว ตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไร เดี๋ยวเราจะมาสรุปข้อมูลที่เราได้ยินได้ฟังมานะครับผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้กันสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรมาลองนะครับผมแต่ว่าจะเป็นการพูดถึง Shopee Lazada เพราะเชื่อว่าคนที่ตามช่องเราอยู่ตรงนี้เนี่ยน่าจะใช้การช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยเป็นหลักใช่ไหมซึ่งเจ้าสองค่ายนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่ถูกเลือกใช้มากที่สุดด้วยทั้งความหลากหลายของสินค้า แล้วก็โปรโมชั่นที่ออกมาเนี่ยแบบแรงๆกันไปเลย แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าไอ้โปรที่แรงๆเนี่ยมันมาจากไหนบ้าง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจำแนกออกมาเนี่ยที่มาของส่วนลดตรงนี้เนี่ยมันก็จะมาจากสองส่วนหลักๆนะครับ ซึ่งส่วนแรกเนี่ยก็มาจากตัวของร้านค้าเอง แล้วก็ตัวที่สองมาจากทางแพลตฟอร์มครับ อันแรกส่วนลดจากร้านค้าครับ อันนี้ก็ตรงตรงตัวนะ คือถ้าเกิดว่าร้านไหนที่เขาอยากจะขายดีเพิ่มยอดอะไรมาเนี้ยเขาก็จะมีการทำราคาเนี่ยลงมาเพื่อเพิ่มยอดขายอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีการทำออกมาเนี่ยโดยมากก็จะไป match กับช่วงที่มีการทำโปรจากแพลตฟอร์มมาด้วย ส่วนอันที่สองที่เป็นส่วนลดจากแพลตฟอร์มที่เราเห็นว่ามีการแจกส่วนลดแจกคูปองลดกันแบบรัวๆในที่นี้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการควักเงินจากในกระเป๋าตังค์ของเขานะครับผมในเรื่องของพวกงบการตลาดตรงนี้เนี่ยออกมาแจกลดให้พวกเราได้ใช้กัน ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันมีจำนวนที่มหาศาลมากๆนะครับ มหาศาลขนาดที่ทำให้ผลประกอบการของแต่ละบริษัทเนี่ยมีผลติดลบเนี่ยอยู่เป็นหลักพันล้านบาทกันเลยทีเดียว เมื่อนำมาสะสมรวมย้อนหลังเนี่ยก็ขาดทุนกันไปรวมๆมากกว่าหมื่นล้านบาทกันเข้าไปแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงครับ บริษัทเขาไม่เจ๊งหรอกนะครับ เพราะว่าเขาจะมีเงินเนี่ยได้สนับสนุนมาจากทางบริษัทแม่อีกทีนึง ซึ่งบริษัทแม่พวกนี้เนี่ยจะไประดมทุนมามีเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยเป็นล้านล้านบาทกันไปเลยนะครับ แล้วเขาก็จะเอาเงินตรงนี้เนี่ยมาเผา ใช่ครับ เขาใช้คำว่าเผาจริงๆนะในศัพท์ของวงการนี้เนี่ยก็คือเป็นการเผาเพื่อทำการซื้อให้คนเนี่ยเข้ามาใช้บริการให้มันมากๆขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวของผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีความติดตลาด แล้วก็มีการใช้งานที่เรียกว่าแพร่หลายไปทั่วประเทศแบบในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้กลับมาที่ว่าทำไมวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนี่ยถึงจะได้กลายเป็นโปรโมชั่นใหญ่ครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่เป็นสายช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยน่าจะพอทราบกันดีว่าโปรโมชั่นที่เราเห็นจัดๆกันอยู่ตลอดเวลาทั้งปีในที่นี้เนี่ยมันจะมีความไม่เท่ากันอยู่นะ ซึ่งในเรื่องนี้ทางผู้บริหาร Lazada ก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์อยู่นะครับว่าในแต่ละปีเนี่ยจะมีตัวเมกะแคมเปญเนี่ยอยู่ทั้งหมด หก ครั้งใหญ่ๆนะครับ และไอ้ครั้งที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด อันนี้เนี่ยแหละ และทาง Shopee เนี่ยก็ดูจะเลือกวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ยเป็นวันที่ใหญ่ที่สุดของปีเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ครับเราจะได้เห็นเหล่าร้านค้าเนี่ยจัดเป็นโปรใหญ่ออกมาครับเพื่อทำยอดให้เข้าเป้าตอนช่วงปลายปี เช่นเดียวกับตัวแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็จะมีการเตรียมโค้ดเตรียมส่วนลดต่างๆเนี่ยออกมาเพื่อปั้นยอดปั้นตัวเลขเนี่ยให้เต็มที่ในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับ มันก็เลยทำให้วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนี่ยเลยดูเหมือนเป็นวันที่มีโปรโมชั่นที่ลดเยอะหนักมากๆนะครับผมประจำปีเลยนั่นเอง พอมันมีแรงจากทั้งสองฝั่งทั้งร้านค้าแล้วก็แพลตฟอร์มเนี่ยมันก็เลยทำให้ส่วนลดต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเลยดูมากแล้วก็ดูลดแบบจุกๆไปเลยนั่นเองครับ แต่สิ่งที่ทำให้การลดแลกแจกแถมแบบจุกๆ อันนี้เนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเพราะว่าหลายคนเนี่ยเจอสัญญาณบางอย่างที่บ่งชี้ว่ามันอาจจะเป็นแบบนั้น ซึ่งมีสัญญาณอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องผลประกอบการที่ขาดทุนตามที่เราได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ โดยตัวเลขที่เราบอกไปเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวเลขผลประกอบการของทาง Shopee เท่านั้นนะครับ แต่ว่าของทาง Lazada ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกว่าเขาเริ่มมีผลประกอบการเป็นบวก หรือว่ามีกำไรขึ้นมาแล้ว โดยมีกำไรขึ้นมาเนี่ยราว สองร้อย ล้านบาทนะครับ โดยก่อนหน้านี้จะขาดทุนมาตลอดนะครับ ตัวเลขการขาดทุนเนี่ยก็จะค่อนข้างใกล้ๆกับตัวของทาง Shopee เลยนั่นเอง ที่ราวๆปีละ สี่พัน กว่าล้าน ซึ่งนั่นก็น่าจะหมายความว่าทาง Lazada เนี่ยผ่อนเรื่องของการเผาเงิน แล้วก็เริ่มคิดถึงเรื่องของการทำกำไรบ้างแล้วนั่นเอง สอดคล้องกับสัญญาณที่สองนะครับที่เขาบอกว่า Lazada เนี่ยจะไม่มีโปรแรงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าดูตอนช่วงที่มันพีคๆเนี่ยคือลดแต่ละทีเนี่ยคือแบบบ้าคลั่งมากๆ สินค้าบางชิ้นที่ราคาแพงๆเนี่ยคือออกโปรมาทีลดหายไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทาง Lazada เนี่ยจะไปเน้นที่เรื่องของโค้ดที่ใช้งานได้ง่าย ใช้งานได้สะดวกซะมากกว่า ส่วนของ Shopee เนี่ยแม้ว่าในปัจจุบันบางคนอาจจะบอกว่ามันก็ยังดูลดดีอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้แรงเหมือนแต่ก่อน ถ้าเกิดว่าใครจำได้เนี่ยบางช่วงเนี่ยเขาเคยลดแบบไม่อั้นกันไปเลยนะ โดยตัวโปรปัจจุบันเนี่ยก็มักจะได้เห็นการจำกัดยอดส่วนลดเนี่ยซะเยอะนะครับ แม้ว่าจะบอกว่าเฮ้ยลด สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะแคปปริมาณสูงสุดเนี่ยเอาไว้ ส่วนที่ยังได้เป็นหลายพันบาทอันนี้เนี่ยก็ดูจะค่อยๆทยอยหายไปหรือว่าให้น้อยลงกว่าเดิมเรื่อยๆไปเลยล่ะ ลักษณะแบบนี้เนี่ยจะเหมือนกับตอนที่ Lazada ทำให้ผลประกอบการเป็นบวกนะครับ แล้วก็หลายคนก็เลยมองว่า Shopee กำลังจะใช้ท่าเดียวกันนั่นเอง แล้วก็สัญญาณที่สามนะครับ ตลาดการระดมทุนของสตาร์ทอัพเนี่ยเริ่มมีการชะลอตัว อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีเพื่อนหรือคนรู้จักทำงานสตาร์ทอัพอยู่เนี่ยถ้าไปคุยเนี่ยก็น่าจะได้คำตอบมาคล้ายๆกันเกี่ยวกับเรื่องการระดมทุนเนี่ยว่ามันทำได้ยากขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างมาก เหล่านักลงทุนเนี่ยจะเริ่มมีความระมัดระวังในการใช้เงินกันมากขึ้นกว่าเดิมนะ การเผาเงินเพื่อซื้อผู้ใช้หรือว่าเผาเงินเพื่อสร้างตลาดเนี่ยอันนี้ก็จะไม่สามารถใช้เงินได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้ว ก่อนหน้านี้หลายคนน่าจะได้เห็นข่าวว่าเอ้ย Shopee เขามีการ lay off พนักงานหรือว่าปิดกิจการในบางประเทศนะครับ ซึ่งนั่นไม่ได้หมายความว่าเขากำลังจะเจ๊งแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเขาจะเน้นการลงทุนที่สร้างผลตอบแทน แล้วก็ไม่ขยายโดยไม่จำเป็นแล้วนั่นเอง ส่วนสัญญาณอื่นๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่เริ่มเห็นกันนะครับผมก็คือตัวแพลตฟอร์มเองเนี่ยก็ดูจะต้องการสร้างผลกำไรเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิม อย่างตัวของร้านค้าเนี่ยก็จะมีการบ่นออกมากันนะครับว่าเฮ้ยทางแพลตฟอร์มจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมที่มากขึ้น ถ้าเกิดว่าใครมีคนรู้จักเปิดร้านขายอยู่บนทั้ง Shopee Lazada เนี่ยก็น่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจริงนะครับที่มีการส่งอีเมลมาแจ้งว่าจะมีการขึ้นค่าธรรมเนียมแล้วเร็วๆนี้โดยเรทที่มีการปรับขึ้นเนี่ยอันนี้ก็จะมากน้อยแตกต่างกันไปในแต่ละอุตสาหกรรมแต่ละสินค้าไปนะครับบางร้านค้าบางประเภทเนี่ยโดนขึ้นค่าธรรมเนียมนี้ไปก็ถึงกับมีบ่นเหมือนกันนะว่าเริ่มไม่ค่อยคุ้มที่จะขายบนแพลตฟอร์มเริ่มหาช่องทางใหม่ๆในการขายแล้วซะด้วยซ้ำนะครับจากสัญญาณทั้งสามข้อบวกกับอีกหนึ่งอันนะครับผมอันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าหลายๆคนเลยมีการเก็งว่า สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนี่ยน่าจะกลายเป็นการลดครั้งที่ใหญ่แล้วก็ค่อยๆผ่อนลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับผม ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็เป็นการสรุปจากที่ไปคุยแล้วก็ได้ยินมาจากหลายๆแห่งนะยังไงก็ลองคิดพิจารณากันเพิ่มเติมอีกทีนึงแล้วกันว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างใดนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยออกตัวไว้ก่อนแล้วกันว่าหลังจากที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีโปรโมชั่นออกมาเลยนะครับคือเข้าใจว่าเอ่อจะยังมีส่วนลดโค้ดต่างๆหรือว่าการส่งฟรีเนี่ยออกมาให้อยู่เรื่อยๆนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีจำนวนที่เยอะหรือว่าลดแรงเหมือนแต่ก่อนและคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ต้องการจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยมีอะไรอยากซื้อรีบซื้อรีบใช้รีบจ่ายไปเลยคือต้องซื้อต้องใช้เอาเฉพาะที่มันจำเป็นจริงๆละกันถ้าอันไหนที่มันประหยัดได้ก็ประหยัดเอาไว้ก่อนเพราะว่านอกเหนือจากข้อมูลนี้ที่เราได้รับมาแล้วเนี่ยก็จะมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือ ในปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นปีที่ประเทศไทยเราเนี่ยได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกซึ่งอันนี้ก็น่าจะโดนกันทั่วๆไปทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ผลกระทบครั้งนี้เนี่ยจะมากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ใช่แค่การขู่อีกต่อไปเพราะว่าปีนี้เนี่ยคือมันก็จะเห็นปัจจัยลบในเรียกว่าแทบจะทุกด้านเลยก็ว่าได้นะยังไงก็ควรจะวางแผนเตรียมตัวสำหรับปีหน้ากันให้ดีๆด้วยละกันก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับหรือก็คิดซะว่าดูเอาเป็นข้อมูลฟังสนุกๆไปละกันหรือถ้าเกิดว่าใครที่มีข้อมูลอื่นๆอยากจะมาโต้แย้งอยากจะมาเล่ามาเสริมอะไรพวกนี้เนี่ยยังไงก็มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับอันนี้ก็ยินดีรับฟังหรือว่า มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอันนี้ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนเลยละ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าคุณชอบยังไงนะครับแล้วก็กด subscribe ให้กับช่องของเราไว้ได้นะครับครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาลองให้ทุกคนดูกันอีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไรที่น่าสนใจน่าซื้อเอาที่มันจำเป็นจำเป็นจริงๆเนี่ยต่อไปอีกทีนึงครับสำหรับครั้งนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ